นี่พร้อมกับชะนีอ่ะ
มือหน่อยขอมือหน่อย
แก่ดีค่ะ
พบชะนีนะฮะอยู่บนต้นทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งนะฮะ โอ้ เจ๊มารับทุเรียนหน่อยเร็ว
ปิงมันแย้มแล้วไง
เขย่าเขย่าเลย
พูดพูด
กิ่งมัน
โอ้โหล่วงแล้วนึกว่าคนนะฮะทุเรียนนะฮะไม่ใช่คน
โอ้โห
อันนี้สุกคาต้น
เจ้าของต้องปีนต้นไม้เก่งแบบนี้ทุกคนไหม
กว่าจะนิ่งก็กลิ้งมาก่อนนะครับสมัยก่อนก็ไปหาเดินเก็บทุเรียนตามสวนนะฮะรับจ้างวันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็มาชมอีกสวนหนึ่งนะครับ
รดน้ำขึ้นขึ้น
เจ๊พิมพ์อยากนั่งนะฮะ อาเจ๊ไหมขึ้นด้วย ไอ้น้องขึ้นไปด้วยเร็วๆ อ้าวนี่เลย เจ๊ไหมร้องให้ ไม่เคย ไม่เคยขี่ซาเล้งบ่
โอ้ย
อ่าไปสวนมังคุด
อะไรอ่ะแม่
ไหน มา มาไฟมาไฟ เฮ้ย ไม่มีไอ
ทำไมไม่ให้พี่โจนั่งด้วย
ไปไหนมาคนภูเขา
ไปเก็บทุเรียนมา มันไม่ขึ้น โอ้ย
มันไงลูกดำ
อ๋อมังคุดเก็บมังคุด
ต้นมังคุดค่ะ อะไรอ่ะนั่นดูลูก ต้น
โอ้แม่มันเริ่มใหญ่แล้ว
เก็บมังคุด
ไงลูกดำ โอ้ยปิ๊บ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  แม่ เจ๊ไหวเอา แม่
อืม
เจ๊ไหมได้ขี่ซาเล้งนะ
นี่ นี่เขาบอกลูกแบบนี้หวาน
อ๋อราดำ
อืม
เจ๊ไหมเหยียบเมื่อกี้ด้วย
อันนั้น เออ
อันเนี้ย
ใครว่างก็มาเหมาเก็บมังคุดนะครับ โลละเจ็ดบาท อันนี้ต้นกวานต้นกวาน
อย่างนี้
อาจารย์เร่งมาตกปลาแล้วเหรอเนี่ย
เย้
ถูกใจนางเลยเนาะ
ต้องหันมาสิ
เออ
มันขี่รถไม่ได้นะ
เออ ขี่รถไม่ได้
อันนี้อาณาจักรเจ้าของสวนนะครับเนี่ยฮะอยู่ในป่านะฮะอยู่หลังเขาเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ทำพึ่งเสร็จนะฮะเป็นบ้าน หลังใหม่นะฮะ บ้านหลังเก่าๆที่เราเคยมานอนหายหมดแล้ว
พิมพ์เอง เรียนแต่หมาเนี่ยค่ะหมาไม่หมาของแมว
พิมพ์ พิมพ์ bye bye ก่อน
แม่คนนี้มันชอบ
bye bye คุณผู้ชมก่อน bye bye ไปแล้วนะคะ